สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้ค่ะ หลังนี้นะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนก่ออิฐแล้วนะคะอิฐที่ใช้เป็นอิฐมวลเบา เดี๋ยวสนัทพาไปชมรายละเอียดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอีกครั้งนะวันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังนี้ค่ะบ้านหลังนี้นะสนัทก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วตอนนี้นะคะเจ้าของบ้านก็มีงบประมาณก่ออิฐนะคุณช่างก็กำลังก่ออิฐนะอิฐที่ใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลัง เดี๋ยวสนัท แจ้งรายละเอียดบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะด้านหน้าจะเปิดช่องละสามเมตรห้าสิบทั้งสามช่องเลย ในส่วนของด้านข้างจะเปิดช่องละสามเมตรนะคะตัวบ้านสามเมตรในส่วนของระเบียงสามเมตรนะคะแล้วก็ของห้องครัวละสามเมตรห้าสิบ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางด้านขวานะ บ้านหลังนี้เปิด หน้านะคะสามล็อกกว้างใหญ่มากๆค่ะทุกคนนะบ้านหลังนี้สี่ห้องนอน อ่านี้สนัทให้ดูโดยรวมนะคะฝั่งนี้จะเป็นทางด้านขวาของบ้าน ระเบียงหน้าบ้านนะคะช่องละสามเมตรนะในส่วนของตัวบ้านบ้านสามเมตร และ ห้องครัวสามเมตรห้าสิบนะคะ อ่า โซนนี้จะเป็นในโซนของห้องนอนนะห้องนอนทางด้านขวาและด้านซ้ายบ้านหลังนี้สี่ห้องนอนค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะก็เป็นหลังคาสันไทยสีอลูซิ่ง ใต้ชายคานะคะก็ฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่าแบบนี้เลยหลังนี้ใช้อิฐมวลเบาทั้งหลังนะ ทับหลังประตูหน้าต่างนะคะทับหลังทั้งบนและล่าง ตรงนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะด้านหลังนี้ อ่าตอนนี้นะคะสานะก็ยืนอยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะในโซนด้านหลังนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะ นี่ห้องครัวบ้านหลังนี้ สามล็อกค่ะเป็นประตูหลังบ้านออกมาจากทางห้องครัวแบบนี้เลย เชิงชายไม้ฝาเชอร่านะคะทาทับด้วยสีแดง นี่ค่ะอันนี้โดยรวมนะคะตัวบ้าน ตัวบ้านยกพื้นสูงเท่าไหร่คะเท่าไหร่ ความสูงของตัวบ้านนะคะอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรในส่วนของระเบียงหน้าบ้านจะต่ำกว่าตัวบ้านสิบเซนติเมตรระเบียงนะสูงห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณในโซนของระเบียงหน้าบ้านนะคะความกว้างก็อยู่ที่เจ็ดคูณสามเมตร อ่าเดี๋ยวสานัทพาไปดูภายในค่ะ บ้านหลังนี้โครงสร้างเหล็กทั้งหลังนะ เหล็กใช้อยู่สองขนาดนะคะ จะเป็นขนาด นิ้วครึ่งคูณสี่ นิ้วครึ่งคูณสาม และ แปเหล็กอลูซิ่งมุงด้วยหลังคาสันไทย อ่านี่สานัทให้ดูภายในนะคะ โล่งกว้างมาก บ้านหลังนี้สามร้อย กว้างแบบนี้เลย ตรงกลางนะ จะเป็นในโซนของห้องโถง อ่านี่จะเป็นบริเวณห้องโถง ฝั่งทางด้านขวาสองห้องนี้ก็ห้องนอน ห้องนอนทั้งด้านขวาและด้านซ้าย ตรงไปก็จะเห็นห้องครัวนะคะ บ้านหลังนี้กว้างมากๆ ความกว้างของห้องโถงนะอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบคูณหกเมตร กว้างมาก อ่า เดี๋ยวสารัตจะพาไปดูบรรยากาศห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมดสองช่อง หน้าบ้าน อ่า หน้าต่างจะบานใหญ่นะคะ อันนี้ช่องแรกเนาะ ช่องที่สอง หน้าต่างด้านหน้าความกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณความสูงเมตรห้าสิบนะ ส่วนด้านข้างกว้างเมตรยี่สิบคูณความสูงเมตรห้าสิบค่ะ โล่งกว้างมากๆหลังนี้ ก่อด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลัง ความกว้างของห้องนอนนะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรทั้งสี่ห้องเลย อ่า บ้านหลังนี้นะ โครงสร้างเหล็กทั้งหลังค่ะ ขนาดของเหล็กสาวนัทก็แจ้งไปแล้วเนาะ มองจากหน้าต่างห้องที่หนึ่งนะ ด้านหน้าบ้านก็จะเห็นบริเวณระเบียงหน้าบ้านโล่งกว้างแบบนี้เลย อ่า ตอนนี้เราออกมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ มองไปทางด้านซ้าย ระเบียงกว้าง อ่า ด้านขวา ห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาชมบรรยากาศห้องที่สอง ห้องที่สองนะ ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร มีหน้าต่างอยู่หนึ่งช่องกว้างเมตรยี่สิบคูณความสูงเมตรห้าสิบค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมห้องที่สองนะ ความกว้างของห้องเท่ากันหมดเลยนะคะ ทุกคนทั้งสี่ห้อง ในส่วนของงานโครงสร้างนะคะ บ้านหลังนี้หนาแน่นมาก นี่โครงสร้างแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นในโซนของห้องครัว ตอนนี้สนพาชมห้องนอนก่อนเนาะ ออกมาจากห้องนอนห้องที่สองนะ ก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลยนะ ความกว้างของห้องโถงนะคะ อยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณหกเมตร โล่งๆกว้างๆ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ โล่งกว้างมากๆค่ะทุกคนนี่นะ อย่างที่สนัทถ่ายให้ชมเนี่ยนะคะ โล่งกว้างมากๆ ตรงไปนะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สาม ห้องที่สี่นะคะ เดี๋ยวสนัทพาไปชมห้องที่สามก่อน อ่า นี่จะเป็นบริเวณภายในห้องที่สามนะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมดสองช่องเหมือนห้องที่หนึ่งเลย หน้าต่างด้านหน้านะ ความกว้างก็อยู่ที่เมตรห้าสิบคูณความสูงเมตรห้าสิบ ส่วนหน้าต่างฝั่งทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบคูณความสูงเมตรห้าสิบเช่นกัน สำหรับห้องนอนนะคะ ความกว้างก็เท่ากันนะ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร สาวนัททวนให้ฟังทุกทุกห้องเลยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมห้องที่สามเนาะอ่าตอนนี้เราก็ออกไปจากห้องที่สามแล้วนะคะ ก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้ ตรงไปก็จะเห็นห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องที่สองฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นห้องครัวด้านหน้า ก็จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้าน บ้านหลังนี้โล่งกว้างมากเท่าที่สาวนัทเคยถ่ายทำมานะคะ เป็นบ้านโมเดิร์นเนาะ อ่านี่สาวนัทพาไปชมห้องที่สี่นะ ก็เท่ากันเลยนะ หน้าต่างความกว้างก็อยู่ที่เมตรยี่สิบคูณความสูงเมตรห้าสิบแบบนี้เลยนะคะ ทุกห้อง แต่ละห้องก็ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ งานโครงสร้างแน่นหนามากค่ะบ้านหลังนี้ อ่าตอนนี้คุณช่างก็ถึงขั้นตอนทับหลังด้านบนแล้วอ่าอีกสักประมาณ สามสี่ วันเนาะคุณช่างก็ น่าจะก่อเต็มพื้นที่นะคะ ค่ะและห้องถัดไปนะ เราจะไปชมห้องครัว จะบอกว่าบ้านหลังนี้ครัวกว้างมากๆอ่าในโซนของห้องครัวนะล็อกนี้จะเป็นครัวทั้งหมดเลย ในโซนของห้องครัวนะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ห้องน้ำเราจะว่าเป็นสองห้องน้ำก็ได้เนาะ อ่าคือห้องน้ำหลังนี้แยกส่วนนะคะ แยกพื้นที่ใช้สอยนะคะ อย่างเช่น ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องส้วม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละห้องกว้างเท่าไหร่ ฝั่งนี้ ขอ ขอสอบถามคุณช่างก่อน
กว้างครับ ไอตอนก็ <laughs> ไม่ได้วัด
อันนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะ
ครับห้อง
ห้องห้องเอ่อโถส้วม
หกสิบเมตรห้า
นะคะอันนี้จะเป็นในโซนของ ห้องชักโครก ฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำกว้างเท่าไหร่คะเนี่ย ค่ะและสำหรับรายละเอียดห้องน้ำนะ ห้องชักโครกนะคะ ความกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบคูณสองเมตรยี่สิบนะ ในโซนของห้องอาบน้ำความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบคูณสองเมตรยี่สิบค่ะ ขอบคุณนะช่างมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาวัดให้สาวนัทได้ชม ขอบคุณค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องอาบน้ำ ถัดไปก็จะเป็นในโซนของชักโครก พื้นที่ด้านหน้าห้องน้ำนี้นะ ความกว้างก็อยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบค่ะ และนี่ก็เป็นภาพโดยรวมบริเวณห้องน้ำ ก็จะประมาณนี้ค่ะอ่าตรงไปนะคะ เราก็จะเข้าสู่บริเวณห้องครัว ความกว้างของห้องครัวนะอยู่ที่หกคูณสามเมตรห้าสิบโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ครัวโล่งมากอ่าฝั่งทางด้านซ้ายจะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งช่อง ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวสาวนัทจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ ช่องกว้างๆตรงนี้จะเป็นระแนงหรือว่าหน้าต่างเนาะ อ่านี่บรรยากาศด้านหลังห้องครัวค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะคะความกว้างสิบเมตรห้าสิบนะคะคูณความยาวเก้าเมตรห้าสิบ อ่าความยาวอันนี้สาวนัทวัดจากตัวบ้านไปนะคะไม่ได้รวมทั้งระเบียงนะวัดจากตัวบ้านความยาวเก้าเมตรห้าสิบ อ่ารวมพื้นที่ใช้สอยบริเวณตัวบ้านนะ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรและความกว้างของระเบียงนะคะกว้างเจ็ดคูณสามเมตรในโซนของระเบียงพื้นที่ใช้สอยยี่สิบเอ็ดตารางเมตรนะแล้วก็รวมกับพื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรอ่าเนื่องจากสาวนัทแยกตารางเมตรออกมานะคะเพราะว่าด้านหน้าระเบียงหน้าบ้านนะคะก็ยื่นมาแค่สองล็อกนะไม่เต็มสามล็อกเหมือนตัวบ้านสาวนัทก็เลย แยกตารางเมตรและเอามารวมทีหลังนะคะก็จะได้พื้นที่ใช้สอย ค่ะและสำหรับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาจาก อี พี หนึ่ง นะ อี พี ที่สองนี้ก็มีค่าวัสดุเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นอิฐมวลเบานะปูนทรายแล้วก็ค่าแรงช่างค่าวัสดุณตอนนี้นะก็หมดไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทและคุณช่างคิดค่าแรงในส่วนนี้นะก็อิฐฉาบปูนก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท รวมวัสดุบวกค่าแรงช่างนะ อี พี สอง สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะแบบนี้เลย ราคานี้เป็นราคา อี พี สอง นะคะส่วนของ อี พี หนึ่ง งานโครงสร้างก็อีกหนึ่งราคา สาระก็นำมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านทรงโมเดิร์น หลังนี้โล่งกว้างมากๆค่ะทุกคน ค่ะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะสาระจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทรีวิวบ้านพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ